สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอก นี่ก็ไม่รู้ดึงแขนจะไปไหน อยากไปร้านค้ามากนะคะนี่ คนไทบ้านกกอกนี่ สวัสดีค่ะ FC หนูอยากไปซื้อขนมค่ะ หนูอยากไปซื้อขนม แม่สระผมเพิ่งจะเสร็จเนี่ย ยังไม่ได้หวีผมเลย จะตัวสูงเท่าแม่แล้วนี่ ตัวสูงเท่าแม่แล้วนี่ สาวผมดำนี่เนาะ FC ฝากอุดหนุนแจ่วบองของแม่ปานด้วยนะคะ มะขามหวาน กระบกค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยค่ะ แล้วมีเงิน 40 บาทนะนี่ เราไปร้านค้า หนูเป็นหนี้เท่าไหร่ หนูไปเซ็นไว้วันนั้น 10 บาทบอก ไป เดินไปร้านค้า นี่ จับแขนกลัวไม่พาไปนะคะนี่ วันนั้นแอบไปคนเดียว แอบไปคนเดียว แล้วก็ไปบ้านผู้ใหญ่บ้าน มา แม่จับมือมา แม่จับมือเอง ดูทิวทัศน์กกอก ไม่ได้เอามะเขือเทศลงไปวัดอยู่ลูก เอามะเขือเทศลงไปถวายวัด ซื้ออะไรเนาะตัวเล็กนี่ นี่ เราจะมีบุญงานปริวาสนะ โอ้โห พระหลายรูปมาก พระแม่ชีนะคะ ก็จะเยอะพอสมควรนะคะ เยอะ โอ้ 50-60 นั่นแหละนะคะ ทั้งพระทั้งแม่ชีไม่รวมชาวบ้านนะ อาหารการกินนี่ก็ต้องเตรียมไว้อย่างดีแหละนะคะ พูดถึงเนาะ ไป เมื่อเช้าก็แม่ออฟก็ไปถวายน้ำ แล้วปานก็ไปถวายแจ่วบองนะคะ พระก็โอ้ยนะคะ ให้พรใหญ่เลยค่ะ ปานไม่หนวกหูลูก เข้าไปได้อยู่ไม่ต้องกลัว เพิ่นกลัวนะคะ กลัวเสียง นี่ ไป แม่พาไป เป็นหนี้กี่บาทวันนั้นน่ะ 10 บาทบ่ เออ โอเค ได้ข่าวว่าหนูมาเซ็นเอา มาหยิบเอาของเขาแล้วก็ไป กินอะไร โอ้ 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 ตัวนี้หนูไม่กิน นี่ นี่ เอาขนมมานี่ นี่ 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 เอาเลือกเอาเลย เอาขนมไหมล่ะ เอาเลือกเอา เลือกเอา อ่ะ เลือก เลือกเอาเลย เลือกเอาเลยค่ะ หนูอยากกินอะไรวะ เอาหมาน้อยก็หยอกพี่จังเลย ไอ้ขาวไปแม่ ไอ้ขาว ท้องก็ป่อง ได้นี่เหรอ อ่ะ เฉาก๊วยด้วยอ่ะ ใช้หนี้วันนั้นด้วย เป็นเท่าไหร่ เป็น 10 15 เป็น 25 อ่ะ เอาอีก มา เดี๋ยวแม่แกะให้มา
เลือกทำไมล่ะ
<coughs> นมก็มีนะลูก <coughs> ไป เดี๋ยวเราตังทอนก็กลับแล้ว เรา
ปานเข้ามาแล้วคุณ
ไปมื้อเช้านี่ เป็นนั่นเลอแน่ ไข้แน่อยู่บ่ มีแต่คัดเดี๋ยวบ่
เพื่อว่า
เจ้าหั่นละคัดอยู่บ่
คัดอยู่แล้วก็ยัง
บ่ คัด เอ้ย
ไปเพลงผีนี่ค่ะ
เลี้ยงมื้อเลอ
ไม่รู้จักหมอปุ๋ย
บ่
ถามไม่ถูกคนนะ
เลี้ยงอยู่บ้านเฮานี่บ่
เออ
ฉีดยา ฉีดยากับหมอตุ้ย แล้วก็เต้นได้สบายเลยแล้ว
เออ ไปช่วยฉีดยา
ว่า
มันเป็นคนที่แบบ
ดูทิวทัศน์สวยๆ ลูก ทิวทัศน์กกอก อร่อยไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูทิวทัศน์ก่อน ตาบวม เฮ้ย เดินอย่าเดินลากเท้าสิคะ อย่าเดินลากเท้าสิคะคนสวย พุงป่องแล้วเนี่ย ดีใจไหม แม่พามาซื้อน่ะ พี่ภูเอารถไปเนาะ รถเราก็ซ่อมยังไม่ได้เลย เฮ้ย รถแดง ไป เอาเดินคนเดียวเลยบัดนี้นะ เดินเข้าซอยไปคนเดียวเลย เข้าในซอยโน่น เอาไปอะไรบ้านผ่านคายมัน บันนี้นายยุกินดู ค่ะ ก็ FC ก็ฝากอุดหนุนนะคะ แจ่วบองของสาวปานด้วยนะคะ มีทั้งสุกดิบแล้วก็แมงดานะคะ สุกแมงดานะคะ ค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ กระปุกนี่เก็บไว้ได้กินได้นานนะคะ ค่ะ ฝากอุดหนุนช่วยสาวปานอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ปลาแห้งก็มีปลาวงนะคะ แผ่นละ 20 บาทนะคะ แพ็คหนึ่งมี 5 แผ่นนะ แพ็คหนึ่งมี 5 แผ่นค่ะ ก็ฝากอุดหนุนด้วยค่ะ แล้วก็มะขามหวาน กระบอกนะคะ มีค่ะ กระบอกก็มีค่ะ ฝากด้วยค่ะ ฝากอุดหนุนนะคะ ตอนนี้เหลือประมาณ 10 กระปุกสุดท้ายนะคะ 10 กระปุกสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับแจ่วบองนะคะ เมื่อเช้าก็พี่นุชเซเกอร์นะคะ อุดหนุนไป 20 กระปุกนะคะค่ะ ไปถวายวัดนะคะ เพราะว่าจะมีงานปริวาสธรรมนะคะ นึกว่าพี่เขาจะอุดหนุน ไม่เยอะนะคะ ที่ไหนแล้วพี่เขาอุดหนุนเยอะมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆเลย ขอบคุณในความเมตตานะคะ ของพี่นุชนะคะ ค่ะ ก็ยิ้มออกเลยนะคะ ยิ้มออกเลยก็นั่นแหละพระอาจารย์บอกว่าเออนะคะ ดีแล้วจะได้ เพราะว่าก็เป็นห่วงอยู่พระก็หลายรูปนะคะ แม่ชีทั้งอะไรด้วยนะคะ ก็เกือบประมาณ 50 นะคะ เกือบประมาณ 50 เนาะค่ะ ก็ เดี๋ยวจะ นี่นะคะ เดี๋ยวสาวปานก็จะเอาไปถวายอีกนะคะมะเขือเทศเอาผักไปถวายอีกนะคะ เมื่อเช้าก็ พี่สีนะคะทันทิชานะคะ แล้วก็พี่ทิพย์นะคะแม่ออฟนะคะ เอาน้ำไปถวายนะคะ เมื่อเช้านี้ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะนะคะค่ะขอบคุณจริงๆนะคะ ก็งานก็มีหลายวันนะคะ 11 ถึง 20 นะคะ ก็งานใหญ่พอสมควรนะคะ กับข้าวก็ต้อง พอเพียงเนาะนะคะ พอเพียงเพราะว่าพระหลายรูปนะคะค่ะ อีกอย่างหมู่บ้านกกอกก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ เล็กเล็กมาก ค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีคนไปวัดไปวาหรือเปล่าแล้วก็เป็นห่วงตรงนี้จุดนี้อยู่เหมือนกันเนาะนะคะ ค่ะ อ่ะนะคะ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นแหละนะคะค่ะ ก็ อะไร FC ก็เข้ามาอุดหนุนก็ขอบคุณมากเลยค่ะนะคะค่ะ ที่ช่วย อุดหนุนสินค้านะคะ ไปร่วมบุญตรงนี้นะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะพี่นุชนะคะค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย